ไหนเนี่ยอันนี้ที่ต่างที่ทำร่องเหรอ
อืมที่อะไร
ทำจากอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำจากอะไรเหล็ก
เหล็ก
อ๋อสมัยนี้ก็ทำจากเหล็กอ๋อ
เขาเรียกจรวดจรวดลักน่อง
พวกจรวด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับจานะคะ จากช่อง jajanta ค่ะ
นี่ตัวช่วย
วันนี้จาจะพาไปดูนะคะ น้องชายนะคะเขาทำที่
ได้ไหมนะ ก้านมะพร้าว
ลากร่องน้ำนะทำ ลากร่องน้ำเพื่อที่จะเตรียมหว่านแล้วค่ะ อีกแค่น่าจะเป็นเย็นนี้หรือพรุ่งนี้ก็จะหว่านแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเขาเตรียมที่นะคะ เตรียม ใบ ก้านมะพร้าวนี่คือจะเตรียมไปผูกตรงที่ลากร่องเนาะ เพื่อจะได้เลน มันจะได้ไม่กลับมาที่ร่องอีกนะคะ ก็ไปดูว่าเขาทำกันยังไงค่ะ
ดูคือการฟัง
อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะเนี่ย อันนี้ไปทำร่องน้ำอ่ะ ทำร่องน้ำนะคะ
เวลาไข่น้ำหลังจากหว่านข้าวเสร็จไข่น้ำมันจะได้
เราต้องถ่ายน้ำแห้ง
แห้งไว แต่ตอนนี้เขาเอาไอ้ทางมะพร้าวมาผูกด้วยเพราะ กันขี้เลนเดี๋ยวเวลาลากล่องเลนมันจะไหลมารวมกัน
ดีดเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวดูเขา ก็เลยเอา หน้านี้เลนมันเยอะเขาว่า คนนั้นว่านะ <laughs> เจ๊ไม่ได้ว่านะเจ๊ไม่รู้เรื่อง ดูเขาเหมือนกันเพิ่งจะเคยเห็นเขาทำเหมือนกัน
อันนี้ใครเขาสอนนะใครเขาบอกอะ ว่างทำแบบนี้
ใครอ่ะก็ เขาใช้กันมีคนใช้ก็เลยเอามาใช้
เอามาใช้
มันจำไม่ได้เนี่ยมันนานใช้นาน
ใช้นานแล้ว
อ๋อแต่ก็ลองทำแล้ว
เฮ้ยมีขายหวยอย่างนี้ด้วยวะ
นี่วันนั้นตากข้าวอยู่ก็มาขายนี่
เฮ้ยจริงอ่ะเออก็ดีนะเนี่ย อันนี้เข้าถึงประชาชนโดยแท้จริง
เรา
อืม
ถึงปากประตู
ไม่ต้อง
นี่ก็จะไปตามวัดตามบ่อนไก่ตามบ่อนไพ่
อืม
วันนี้วันที่อะไรวะ
เรา
วันนี้27ยัง26ยัง
ที่บอกว่า
ใช่
หนูจะลงตรงนี้นะ
เฮ้ยลงนี้มันลึกอะ
ก็ลึกอ่ะ
แล้วรถมันก็ต้องกระดกอะดิ
เมื่อกระโดดเลยเดี๋ยวปลดสกีกดหางมันก็ไปปกติก็ไปใส่สกีมา ไม่งั้นต้องเลี้ยวงูชอบลงนี้ บางทีหนูก็ลงเนี่ยข้างคอใครหนูก็ลงพวดเลย
เออ
สูงอ่ะ
สูงมาก เดี๋ยวดูดิ
ที่จะต้องทำที่ ร่องน้ำนะคะในท้องนาเพราะว่าเวลาเราหว่านข้าวแล้วเนี่ย เราจะต้องนะคะระบายน้ำออกในช่วงจังหวะที่ หว่านไอตัวเมล็ดข้าวลงไปเนาะไม่งั้นถ้ามีน้ำอยู่เมล็ดมันเบามันจะลอยเนาะ ก็เลยต้องลากร่องน้ำว่าเวลาเราระบายน้ำออกเขาเรียกภาษาท้องนาก็คือไขน้ำออกเนี่ย มันจะได้เร็วระบายน้ำเร็วค่ะ นะคะเวลาน้ำเข้าน้ำออกเนาะ
หัวจะให้น้อง ไม่ให้หัว ไม่ให้เสือท้ายมันเสียบนะ
มีแค่นี้ เอาไปเรื่อย เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
โอ้โห สำหรับคลิปนี้จาก็ขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันเป็นอะไรที่ก็น่าสนใจดีนะคะสำหรับการทำนาแล้วก็ชีวิตชาวนา ของเมืองไทยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จาด้วยค่ะ ช่อง jajanta ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย